สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอวานรนิวาสแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ของอำเภอวานรนิวาสนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อำเภอวานรนิวาสก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับใช้กล้องหน้ารถ ถ่ายบรรยากาศของอำเภอวานรนิวาสให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับไปชมกันเลยครับ
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองสองสอง
ขวามือนะครับเห็นเป็น สนามฟุตบอลนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
อะไรครับ
สองสองสอง
น่าจะเป็นอำเภอหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาอำเภอนี้นะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสำนักงาน เทศบาลตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสนะครับ ถนนที่ผมจอดรถอยู่ชื่อว่าถนนสนามบินนะครับในส่วนของถนนด้านหน้า ก็เป็นถนนยิ่งเจริญนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้นะครับ ตาม จี พี เอส ที่บอกนะครับคุณผู้ชม ไปดูบรรยากาศของอำเภอวานรนิวาสกันนะครับ โอ้ถนนนี้กว้างทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสองสอง อีก ห้าสิบหก กิโลเมตร
ถนนนี้ชื่อถนนสองสองสองนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสนะครับ โอ้ขวามือนี่เป็นอะไรครับตรงนี้ น่าจะเป็นทางเข้าตลาดนะครับสังเกตดูคุณผู้ชมครับ ถนนเดี๋ยวผมจะดูชื่อถนนให้ถนนเดือเจริญนะครับ ถนนเดือเจริญนะครับถนนนี้ นี่คืออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับคุณผู้ชมครับ อำเภอนี้ก็ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับสังเกตดู มาดูบรรยากาศของอำเภอวานรนิวาสกันต่อครับคุณผู้ชม ถนนด้านหน้าเนี่ยถนนเส้นหลักของอำเภอนี้ก็กว้างทีเดียวครับ นี่คืออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมก็ออกจากอำเภอวานรนิวาสมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ